สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี กกอกนะคะ โอ้ หากว่าจะเจอน่ะเนาะ เอ้ย ไปดูแม่อ๊อฟนะคะ หาขัวหอย เป็นจังไร ค่อยไปจนทั่วนาหลวง ไปเห็นแต่หอย ไปดูตรงนั้นก็หอย ไปดูตรงนี้ก็หอย แต่ก็ได้พอกินอยู่ดอกหวา หน้าเขาปะลุงน่ะเขา เอ้ย แยมโขแล้ว ฮะ เอ้า โขว่านนี้อ่อมกินได้เลยติ มันมีฮัดบ่เฮ้ย อ๋อ บ่ บ่ ล้างแล้วก็แกงเลยติ แช่หนึ่งคืนบ่ ข้อยก็ได้ยินแต่เขาว่าไม่ต้องแช่แม่นบ่ เฮ้ยว่ะ โอ้ บ่ มาดูแม่อ๊อฟ ค่อยไปก็เห็นแต่หอยเขาอย่างนี้แหละ
นั่นล่ะ
เออ ไป อ๋อ ตัวใหญ่นั่นนะเฮ้ย
นี่เด้นี่
โอ้ย หน่วยบักเอฟ <laughs> เออ อันค่อยไปเอาอันมื้อซืนนั่นก็ตัวใหญ่นี่ล่ะ
แล้วนายจะไปเอาน่ะ
ค่อยไปเบิ่งหนองเขาพ่อโดม
โอ้ ได้เนาะ
ได้เด้เฮ้ยฮะ ค่อยไปเลาะเบิ่งมื้อนี้เชื่อ โอ้ย ค่อยไปหาเลาะเซาะเซาะเลาะแค่นั้นนั่นล่ะ
หมดแล้วเนาะ
เขาเชื่อเดินไปแน่นี่ล่ะ
มิดจีรีเลยป่ะ
มิดจีรี แต่เห็นได้ตัวใหญ่เนาะ
เขาเอา
ตัวใหญ่นี่ละ ค่อยเอาเมื่อวานนี้ก็แน่นี่ละ มื้อซืนนั้นเนาะค่อยไปนะ
ลูกมันเฮ้ยนี่ เอาลูกโอนไป
เอาลูก โอ้ย ทิ่มไปมันก็ตายอีกคือเก่า
บ่เฮ้ย
เห็นมันได้หึ้นมาแล้วน่ะ เอาโลดน้อยฉันมันก็ มันตุ้ยแท้
ถ้าเห็นแล้วมักโซ่เลยนะ
แม่น เออ แต่ก็พอแกงแล้วเฮ้ย ได้กำนึงแล้วพู้นน่ะ
ออนซอนเด้ควายอยู่ก็เลยหา
ตัวบักใหญ่ อ๋อ
โอ้ จะไปห้างนอกว่านนี่นะ
มื้อซืนนั่น
นี่เฮ้ย นี่หมอนี่ เห็นแล้วนี่ จะดูแล้วนี่ นี่เด้ นี่
โอ้
นี่แต๊กๆ ละ
โอ้ โห ตัวใหญ่แท้
นี่ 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 นี่
ตัวบักเอฟบ่ โอ้ย ใหญ่แท้ ถ้าแต่มันได้มองละตัวนะหมอเนาะ
มันอึด
มันมีได้อัน มันมีเป็นจุ่มเป็นหมู่อยู่ มองเขาหานี่ก็ช่วงละได้ แล้วเขาไปเบิ่งหน้าเอ้อน่านกัน มองผู้ละหัวโพดนั่นก็เขาทะเบิดแล้ว ไปเบิ่งสิเลยก็อ่ะว่า ตัวก็เลาะไปเลาะมาใช่ละ ขี้ค้านแล้วก็มา คำโคขี้ดินดินอยู่เนาะเฮ้ย
เกี่ยวข้าวเหรอ เขาเอาหมด
เออ หน้าปะลุงว่าแย้มหาเมื่อวานแล้วเราว่าอยู่ ได้วังโลนึง เออ มื้อซืนนั่นเนาะเราค่ะ
โอ้ เขาเอาหมดแล้ว เขาแม่แซมก็
ได้วังโลนึงแล้วเราว่านี่ล่ะ เรามาเกี่ยวข้าวได้หั่นน่ะ
แต่ลูกไม่โตนะ
ฮะ เออ เออ มันมีใหญ่ขึ้นนี้
ผู้ดีน้อย ผู้ดี
แม่น แซ่บ พอดีจุบปักเตะ
โอ้ มิดซีรีเคยว่าเห็นเห็นพอนี่
เออ มันหึงยังเห็น
นี่เฮ้ย เห็นอีละ
ถ้าเห็นประตูใหญ่
นี่ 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 นี่
โอ้โห เออ ตัวใหญ่ ข้างนี้เด้ มีแม่นบ่ ตัวนี้เด้ มีแม่นขี้ดิน
มันได้ดำหน่วย
เออเนาะ มันไม่อยู่เป็นหมู่
เป็นจุ่มเป็นจุ่มแล้วงั้นละเบ้อ
ปีนั้นน่ะไปโคหน้าป้าชมนะ ป้าเชาะไปทางเลือกเงาเขาตอกแตกตอกแตก พญาค่อยไปเบิ่งมื้อนั้นแหละ ไปแล้วเขาไปเชาะแล้วหาน้ำนี่ไม่แห้งเฮ้ย แถวนั้นน่ะ
ให้มันแห้งน่ะไปเอาเลย
จักแล้ว ยามมัน
คันเอาเป็นอะไรเฮ้ย
มันไม่ได้คือปีแต่เก่าแล้ว
ไปคันเอานะ
ปีนั้นน่ะ สุค่อยไปเอาน่ะ แป๊บเดียวแล้วได้พ่อแกงละยาละมือ ตื่นมาเชอะเขามาจนเป็นช่องรถไถ
เจ้าเคยไปเอาแถวอันห้วยกุ้งนั่นละเจ้านะ
หืม
เจ้าท่านก็ไปเอาแถวห้วยกุ้งเนาะ
โอ้ย ไปเมื่อกี้ปีกายนี่ก็มีท่านเด้อ
หอยโข่งบ่เฮ้ยเจ้าว่าน่ะ
เออ เออ หอยอันนั้นเฮ้ย หอยโข่งอะน่ะ นี่แม่นหอยเชอรี่ มันก็ต่างเดี๋ยวอยู่
หอยเชอรี่เขาก็เอาอยู่ได้บ่เธอก็
เอายังว่าอันค่อยก็เห็นผัดคือตัวสีใหญ่ๆแล้วเอามัน
มันก็อ้วนเถอะได้หั่นน่ะ
มันหอยเฮาเบาค่ะ
เขาเอาไปแล้วนี่ถ้าตาฟังนะมันเหลือบ่เขา
โอ้
ถ้างั้นมันก็หลายอยู่ได้
ข้อยก็โซโซเบิ่งแถวตาฟังนั่นนั่นล่ะ
เขาเอาหมดแล้วนี่ มาเกี่ยวข้าวเขาก็เอาแล้ว เสาะเอาหมดแล้ว
เนาะ เขาไวขึ้นหรือเพอเหลือนี่
เขาเร็ว
เขาคนขยัน
ขยันเกิน
เขาคนขยันเขาไม่พักเลยเฮ้ย รอบเที่ยงเขาก็ไม่พักนะ
เรานี่เราไม่ทันเขา
<laughs> เขาไม่พักนะ
ลอยลงมาแล้วว่า เอ้ย หอยเขาเอาหมด
รอบเที่ยงเขาก็มาเซาะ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 ดูเราได้พอแกงแหละ
ทุกนาเลยเขาเอานะ
โอ้ ค่อยไปวันนั้น นายายอุ่นนะตอนค่ำใช่ไหม เขาเกี่ยวข้าวอ่ะ ค่อยว่า โอ้ย พอดีว่าตอนเช้าๆค่อยจะมาดู เฮ้ย เจออีกแล้วทุกคน เจออีกแล้ว
ยังเห็นแล้ว โอ้ มันคือขี้คร้านได้
เนาะ กว่าจะได้หนึ่งตัว แต่มันตัวใหญ่
แต่ที่เราทำเนี่ยก็เพื่อเลี้ยงสามสาวด้วย
แม่น หนังไปแล้วเจ้าไปดีกว่าเจ้าอยู่ซื่อเด้อเนาะ
แม่น นี่ได้อีกแล้ว
โอ้โห
มันอยู่
มันอยู่ มันอยู่ เก็บไปทีละตัว
คันเห็นผัดหน่วยใหญ่เนาะเฮ้ย
เนาะ มันละ อันค่อยโขอยู่อันหน้าอันนั้นก็หนองอันพะรูปน่ะตัวใหญ่อยู่ได้ ไปลงเอาอยู่เตออัน
อันนั้นได้หลายที่ลึกหน้านั่นน่ะ
หึ
หน้าขาวสาว
หน้าปะลุงน่ะบ่
มันก็บุญเอา
โอ้ย ค่อยไปน่ะ เขาเคิงทุ่งแงงแล้วมื้อนั้นนั่น ค่อยพัดข้าไปอันปันเอาปูดหน้า ไปแล้วพอดีเขาบ่ยังมีสีแล้วเอาไปแล้วพัดคนไทยหรือเปล่าล่ะ อาช่วยเขาปั่นสีเขาสีสีพอแล้วแล้ว พัดมีแม่นสีของเฮาก็แม่นสีของคนอื่นก่อนอีกบัดนี้ละ โอ้ย แต่ว่าอะ อยู่ปั่นเจ้าก็มาเชอะ เขาได้จนเคิ่งถุงแยงแล้ว ข้อยก็จน โอ้ย ข้อยก็เลยขึ้นไปเบิ่งนาพ่อโดมมื้อนั้นน่ะ ข้อยก็จนเมื่อยเลาะได้ ย่างไปย่างมาจนเมื่อยเลาะแล้วล่ะ แล้ว โอ้ย
มาซักได้ไปเบิ่งแหละ
มีได้ไปได้พุ้นเชื่อเฮ้ย
นาพ่อหน่อย พ่อหน่อย
ไม่ได้ไป นาเขาป้าหน่อย นาเขาลุงโทนก็เห็นเขาปะก็บุญสามสี่คน
หมดแล้วล่ะจ้ะ
เอามื้อนั้นน่ะ ค่อยไปนาป้าซันน่ะก็เห็น คำเออแย้มว่านาป้าซันมันน้ำทั้งเบิด มันมีมันแห้ง
เออ มันแห้งแล้วไปเอาก่อนฮะ โอ้ย
จักละมันเลยละท่านเขา
กษัตริย์เพนเลยกษัตริย์หอยอันนั้น
มาหาหอยเชอรี่ทั้งหลายเฮ้ย
โอ้ย เป็นล้าน
ข้อยก็เลย โอ้ย ว่าข้อยก็เมื่อยเลาะไปละมา มาก็ได้เสเตอร์นาอันเขาบ่แอมหันหน้อยนึง
นี่
ถ้าตัวใหญ่แบบนี้ละออบเอ้ย
โอ้ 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 ซ้อน
โอ้ย ตัวโหลงนั่นนี่ละ
นาเขาบ่แอมก็ได้เนาะ
เตอร์นามันนั่น นาบ่อ่อนบ่หั่นน่ะ เตอร์หัวตัวมะขามอะนะ
จักมองหาแท้เนาะ
อ่ะ ข้อยก็ย่างด่วนไปจนทั่วทีปแล้วออบเอ้ย
มึงลองสเต็ปเบิ่งก่อน
ข้อยก็เออแหละ บางบ่อนก็ย่างไปซื่อๆ แล้วเซาะเบิ่งก็มีคือ ข้อยก็ย่างไป
แล้วเราว่าเราแบะเสียมหัวเขาก็
แล้วก็เห็นเซาะเบิ่งแล้วมึงเลยเห็นข้อยก็เออเซาะอยู่เหิงสิ
ไปเรียกมาของเขาหั่นละ
อ๋อ
ว่านี่นะ มันน้ำยังมีแห้งเลย มันก็เป็นกาบอยู่เลย
โอ้ย เห็นแม่น เห็นแม่น อัน <laughs> เนี่ยมันแห้งซะเลยทันเขาได้ติ ถ้ามันโอนได้หอยอันนี้
ไปว่านี่ก็ล่มได้ ล่มขี้ตมอยู่ได้เอาเสียมงัดเกือบ <laughs> มันล่ม ของเขามีหาว่ะ
โอ้ หอยนี่ถ้าเจอนะมันตัวโตมาก
แต่มันอึดได้เฮ้ยนี่
เนาะ กว่าจะได้เนาะ เจ้าต้องเอาเสียมเล็กกว่านี้ มันเมื่อยแขน
แขนของเราเป็นกัน
ข้อยก็วันก่อนนะแบบนี้แหละ ข้อยจะเมื่อยแขน ทีนี้พ่อแทนก็เลยเอาเสียมอันใหม่ให้ แล้วก็ทำด้ามใหม่เบาๆ อ่ะ
จะไปหาล่าแถวไหนนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
กลแล้วบ่มัน
ยัง นี่รอให้เขา
ตัดลำอยู่
เขาเอาข้าวขึ้นเล้าก่อนแล้วค่อยไป
เป็นจังไดล่ะ
อะไร
จักบาทละเฮ้ยมัน
เฮ้ย 2 บาท 40 2 บาท 2 บาท 40 บวก 10
โอ้
เป็น 2 บาท 50 หมอ
250 เริ่มแล้วตัดลำรถแล้วซะนี่
เออ นั่นแหละ
เราก็ว่า
ฮะ มันก็ย่างละหัวน้อยจะได้หมอเอ้ย ถ้ามันปุลาแหละ
เพราะนี่ว่าบ้านอะไรเขาเอาไปขายเนาะ เขาไม่ซื้อ
หัว หัวมันเล็กบ่ โอ้ หัวมันเล็กไปเขาก็เลยไม่ซื้อ
มันหน้าละมั้งเฮ้ยหมอ
แม่นนั่นแหละ
แต่ละ เออ หาซื้อต่อบัดนี้นะ
เนาะ เมื่อยได้อเฮ้ย กว่าละใดก็
จนเป็นกามแล้วพ่อนิ่มจนทิ้งเสียมเลย ไปแล้วแกว่าไม่สู้เด้อนี่ มันไม่ได้เป็นเหล่าเป็น
มันไม่ได้ง่ายเด้อติเฮ้ย เฮ้ย ดูของเขาน่ะ ครึ่งถุงแยง ไม่รู้เขาไปหาเอาแบบไหนถึงได้เยอะขนาดนั้น
เพราะนายายอุ่นก็เปิดเปิงไปละ พอไปเมื่อวานนายายอุ่นน่ะหมดละ
โอ้ บ่
เออ
เรียบร้อยแล้วบ่ อันเลาะเถียงน่ะ
หมดแล้ว
โอ้ย
ข้อยก็ล่อยเลย
ทีแรกว่าน้ำยังไม่แห้งเลยเนาะ
เขาจะซับหอยเชอรี่
เออ นั่นแหละอ่ะ โอเคค่ะ ก็หาอยู่หากินช่วงยามว่างๆ